เดินระวังหัวนะ
อิติเจตาโสอาปามาจตุโนนาปเตตาสุสิกโต โสกานาปวันติตาติโนปรันตัสสะสติมโต
ที่นี่จะเป็นที่เราจะทำพิธีกัน
ครับ
ปกติจะมีกี่ถ้ำครับที่นี่
3-4 ถ้ำ
3-4 ถ้ำ แล้วเข้าได้กี่ทางครับ
เข้าได้ ทางเดียวอีกทางเป็นหิน
ทำง่ายๆไม่พา
ต้องลุยเนี่ย เปลี่ยนเท้าแตะ
มาเจอสภาพอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ดีครับเจ๋ง เจ๋งน่าจะบอกล่วงหน้า
แต่เจอไม่เจอที่สบายๆมาเจออย่างนี้ก็มันก็บู๊ดีนะครับ
เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ดีครับ
ลึกไหมครับ
ไม่ถึงกับลึกมาก
ประมาณ200 เมตรเลย
ไม่น่าจะถึงนะ200 เมตรไม่ถึงนะ
อย่าเพิ่งเฉลยเดี๋ยวข้างบนนี้ จะมีคนรอในรถบ้างอะไรบ้างเดี๋ยว
ทำไมฤาษีเขาถึงเลือกเป็นตรงจุดนี้ครับ
ก็ ให้ผมหาถ้ำมาผมก็ต้องเอาถ้ำนี้ เพราะผมดูบรรยากาศมันก็ ดี แกเข้าไปผม ในนี้น่าจะมาทำพิธีสักพิธีพอดีได้จังหวะนี้พอดีเลย
พลังงานดี
ฤาษีมานะทำนักอยู่นะ เราก็ดูกับคุณคุยเอ๊ะ น่าจะมาปลุกเสกพระเขาน่าจะเข้มขลัง ดีได้จังหวะของรายการนี้พอดี
โกหว่าก็แนะนำมาที่วัดเขาพนมนี่เหมือนกันครับ แต่จุดนี้ยังไม่เคยมีใครมาทำ
ไม่ที่ไม่มี
นี่ครั้งแรก
ครั้งแรก ตรงนี้เขาเรียกว่าธรรมดามันเขาเรียกว่าถ้ำท้องพระโรง
ถ้ำท้องพระโรง
แต่เขาทั่วคนนี้เขาเรียกว่าถ้ำฤาษีเพราะฤาษีก็จะมาทำประจำศีลอยู่ในนี้
ครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมครับ
เดินระวังหัวนะ
นี่เดินในน้ำ มึงต้องเดินบนนี้เดินในน้ำในน้ำในน้ำ
น้อยคนที่จะกล้าเดินเข้ามาในนี้โดยความเป็นธรรมชาติของคนในพื้นที่นะ เมื่อเจอเดินมาจากบนถนนฝั่งที่จะเข้าวัดนะครับมันจะมีทางออกตรงนั้น น้ำนี่จะไหลไปออกตรงนั้นครับ ทีนี้ผมก็เดินตามเมื่อจนผมหันมาถึงเห็นเจอหินก้อนนี้เมื่อก่อนน้ำลงตกมาเจ้าสวยมากเป็นขาวจั๊ว พอเดินขึ้นมา ก็อยู่สักพักนึงก็หันไปดูข้างในนั้นนะที่ถึงก็คลานเข้าไป
มีเข้าไปได้อีกเหรอ
ก็กลายเป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งซ้อนอยู่ แต่ต้องคลานอย่างเดียว
ปกติท่านก็เข้าไปในนั้นด้วย
คือในนั้นต้องเก็บตัวจริงๆคือไม่พบใครแล้วแต่เมื่อเราต้องการเก็บอารมณ์เราต้องการปฏิบัติเดี่ยวๆแล้วเราก็คือผมไปอยู่ครั้งหนึ่งก็ประมาณ3 วัน พอหลังจากนั้นผมก็หายไปบางช่วงก็เดินทางธุดงค์ไปบางช่วงก็ต้องออกไปทางมาเลสิงคโปร์แต่ทุกครั้งที่กลับมาคือเราต้องวิ่งเข้ามาที่ถ้ำ มาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้พอลูกศิษย์มา ก็ต้องตามมาที่ถ้ำทุกจุดที่ผมไปเขาก็กลับมาหาผมที่ตรงนี้หมดครับไม่ได้ออกไปไหนนะแล้วก็เราต้องควบคุมไม่อยู่ว่าเราตั้งสัจจะว่า4 เดือนเราไม่ออกเราก็ต้องรักษาตรงนั้นได้ บางทีเราก็ต้องหาวิธีการเขาเรียกว่ากุศโลบายในการปฏิบัติ แล้วก็เคลื่อนไหวทำงานทำนั้น เพื่อให้เรา
สงบ
คือหาจิตย้ายส่งจิตออกนอกว่าเดี๋ยวข้างนอกเป็นยังไงวะตอนนี้เราไม่ต้องคิดตรงนั้น นี่ก็เป็นกุศโลบายในการตกแต่งในการทำงาน
หากขออาราธนาอัญเชิญมาสิงสู่อยู่ในโลกนี้แต่น้องของท่าน ชยาชยาขอจนไรอย่าได้มีเลย
ผมได้ที่นี่แหละที่นี่คือครูของผม เพราะทุกถ้ำที่ผมเคยอยู่มาหรือเคยธุดงค์มาหลายๆที่นะครับ พลังหรือเสียงของสวดมนต์จะไม่เหมือนกับถ้ำนี้ครับ ผมมองว่าเป็นจุดศูนย์กลางของเขาขุนพนม ทั้งหมดนี้คือจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ แล้วก็ผมสังเกตอีกมิติหนึ่งที่ว่าเราไปเดินทางทางจิตวิญญาณเราไปสัมผัสครูบาอาจารย์ที่มีพลังท่านพอเข้าในถ้ำนี้ทุกท่านก็โอเคหมดพลังงานดีนะเคยกับสังเกตดูสิถ้าคนที่มาเขาขุนพนมไม่ว่าจะมีพลังหรือเป็นคนดังขนาดไหนนะ เข้ามาเขาขุนพนมจะจบหมด เหมือนกับแมวความลึกลับของเขาขุนพนม มันมีมากเกินที่ผมจะเล่าให้ฟังได้ แตกต่างครับแตกต่างมากครับไม่เหมือนแน่แหละ ส่วนมากฤาษีก็จะไม่ค่อยไปร่วมนะครับจริงๆโดยธรรมชาติจริงๆนอกจากอีกกลุ่มหนึ่งต้องการภาพต้องการ action อะไร มันก็ไม่ใช่ถ้าเป็นผมผมไม่ไป มาชวนผมผมไม่ไป ผมอยากปฏิเสธไม่อยาก ไม่ยุ่งนะครับแต่จะใช้ชีวิตอยู่เดียวๆอะไรที่ดีเราก็ช่วยแต่เราต้องคิดว่าวัตรปฏิบัติของเราคืออะไร ในแต่ละวันเราต้องอย่าลืม จิตนะครับผมมองว่าจิต พูดเป็นวิทยาศาสตร์เป็นพลังงาน เป็นเรื่องราวของพลังงาน ถ้าจิตที่เราได้รับการฝึกฝนต่อเนื่อง พลังงาน เหมือนกับเริ่มต้นเหมือนกับนั่งปุ๊บมันก็เห็นเป็นแสงประกายพรึกใช่ไหม พอผ่านกระบวนการนั่งไปมันก็เห็นเป็น เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อย พอเราได้จิตตรงนี้มา จิตเป็นเรื่องของพลังงานสามารถพลังงานนั้นเราไปใช้ทางบวกก็ได้ทางลบก็ได้ สำคัญอยู่ที่จิต อะไรที่เป็นคุณค่าอะไรที่มีประโยชน์กับสังคมอะไรที่มีประโยชน์กับ ของจริงก็เอากันช่วยกัน แค่นั้น ไม่ได้ให้เท่าไหร่ก็มึงให้กู ไม่ได้มองตรงนั้นสำหรับผมถ้าโกจ๊องอะไรทำผมพยายาม เต็มที่ให้บริการเต็มที่คือช่วยเหลือกันเต็มที่ครับ มาทำไงก็ต้องไม่ให้ผิดหวัง อะไรที่เราทำได้ให้บอก
ทราบว่า พี่ต้อย เป็นน้องชายของท่านฤาษี
ของปู่ฤาษีครับปู่ฤาษีเป็นน้องชายแท้ๆน้องชายแท้ๆ
แล้วก็ปู่ฤาษีนี่เป็นฤาษีนานหรือยังครับ
อุ้ยนานแล้วครับหลาย40 ปีกว่าแล้วครับก็ตอนแรกเขาหนุ่มข้าวอมข้าวอยู่ก่อน อะไรข้าวก็ตามพระเกจิดังๆเขาจะตามพระเกจิที่มาอยู่บนเขาเนี่ยครับแต่ทีหลังเขาก็เปลี่ยนเป็นหนังจุดให้จุดฤาษีมาตลอด เขาเปลี่ยนของเขาเอง
ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็เยอะ
โอ้เยอะเยอะครับเยอะมาเลเซียต่างประเทศเยอะมากมากเลยครับน้ำมันเนี่ยพี่เห็นบ่อยเมื่อก่อน กวนน้ำมันเนี่ยเกจิตั้งนั้นมาหนังก่อนกวนน้ำมัน น้ำตาพยูนอะไรพี่เห็นบ่อยโอ้ยพลังมากเวลาคอยดูเวลาเขาแต่งตัวเต็มยศพลังมันจะมากเลย ที่นั้นตรงนั้นมีพลังมากในรอบเขาเนี่ยพระเจ้าตากสินเดินหมดเดินทะลุหมดมีห้อง บรรทมมีห้อง โถงใหญ่ข้างล่างนั้นอยู่ในห้องถ้ำน้ำอยู่ในถ้ำน้ำดังหมดเลยเขาเรียกถ้ำน้ำที่ไปใช่ไหม ข้างบนดีมากพลังงานลูกในถ้ำพลังงานจะมากแล้วถ้ำนี้เป็นพันพันปีแล้วที่พระองค์ท่านมาอยู่ลูกไม่มีค้างคาวแมนตัวเดียวในถ้ำ ถ้ำอื่นอยู่ได้ประมาณ3 วันพระองค์ท่านต้องถอยออก เพราะอะไรลูกเพราะแอมโมเนียมันเยอะหนังสมาธิไม่ได้มีกลิ่นแอมโมเนียคือขี้ค้างคาวแอมโมเนียมันเยอะแต่ถ้ำที่พระองค์ท่านอยู่ข้างหลังเนี่ยถ้ำตากฟ้าเนี่ยท่านอยู่เป็นปีๆไม่มีค้างคาวแมนตัวเดียว มีอากาศถ่ายเทอย่างดีเลยครับที่ถูกยางจัดสั้นไม่พระองค์ท่านอย่างลงตัวมันเลยมีทางขึ้นทางลงทางเลี้ยวมีชัยภูมิที่ดี ถึงคนที่เข้าไปห้าฐานนี้ยากเหลือเกิน ยากมากครับ
ถ้ำท้องพระโรงหรือชาวบ้านเขาเรียกอีกชื่อก็คือเขาเรียกว่าถ้ำฤาษี เพราะฤาษีต้องแกมา พำนักประจำศีลอยู่ในนี้เป็นเวลา100 วันหรือ3 เดือนอย่างต่ำโดยไม่ได้ออกไปไหนครับทางเขาที่มาบอกผมว่า ทำพิธีจะ ย้ายสถานที่ให้ผมหาถ้ำสักถ้ำ ผมก็มองดูในถ้ำนี้ผมก็เคยมาอยู่ในถ้ำตรงนี้น่าจะทำพิธีใดพิธีเกี่ยวกับเครื่องรางของขลัง น่าจะดีเคยคุยกับฤาษีเหมือนกันก็ได้จังหวะพอดี เลยได้คุยกับฤาษีบอกอันเนี้ย จะทำแต่ว่าทางนี้เราจะทำปรับปรุงอะไรก่อนไฟอะไรให้มีเรียบร้อย ตอนนี้ยังไม่มีไฟถือว่าถ้าว่าทำตรงนี้นะคือทำนี้ครั้งแรกแกส่วนมากจะไม่ค่อยไปไหน วันนั้นผมไม่หมุนไปที่หลักเมืองครั้งเดียวแล้วมาครั้งนี้แกก็ เต็มใจผมว่านี่พวกเขา จะไปบูรณะสร้าง เกี่ยวกับโรงพยาบาลอะไรเนี่ยแกก็ยินดี โดยแกไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยบอกว่าต้องมีเวลาเขามาปรับปรุงถ้ำเนี่ย คนงานที่เราจะมาทำให้เรียบร้อยนี่เราก็ต้องใช้จ่ายให้ บอกแกแล้วไม่ต้องไปรบกวนท่านพูดถึงนะครับ ด้านเขาทำแต่ละที่แต่ละครั้งผมยอมรับหมดแล้วก็แต่ละคนครับเขาทำให้ดีที่สุดทั้งนั้นครับ เหมือนกับทุกคนครับเขาทำให้ดีที่สุดใกล้เคียงกับยุคก่อนที่สุด อย่างถ้าของที่ครั้งนี้ที่มาทำครั้งนี้ก็ต้องทำให้ดีที่สุดเหมือนกันไม่ว่าด้านพิธีกรรมด้านหุงน้ำมัน ก็ต้องทำให้ เข้าสูตรโบราณกันจริงๆยิ่งหุงน้ำมันเนี่ยเขาต้องหนักมันหน่อยเหมือนกัน ต้องใช้ครบหมด คนวิชาคารวาสพระ และแม้แต่หาว่านเนี้ย ก็ต้องไปอธิษฐานบอกหลวงพ่อก่อนเหมือนกันเขี้ยวพรุ่งนี้วันนี้ต้องไปจุดธูปบอกหลวงพ่อแล้ว ว่าเนี่ยเขาทำรุ่นนี้ของคนนั้นคนนี้ต้องระบุให้หมดครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน เขาทำให้เต็มที่เหมือนกันครับ
ความพิเศษของวัตถุมงคลรุ่นนี้ ผมสร้างบรมครูตาขุนโหนและพญาชิงชัยเนี่ยผมจะ ปลูกเสก4วาระและหนึ่งในวาระนั้นเนี่ยก็จะตรงกับวัน ไหว้ครูประจำปี 2568 ความตั้งใจจริงกับความประจวบเหมาะนะครับ แล้วเราก็พยายามทำให้พิธีกรรมเนี่ยมันเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากกว่าทุกๆรุ่นนะครับให้ความสมบูรณ์ที่สุดนะครับเพื่อเป็นการยกย่องบูชาครูนะครับแล้วก็ทำให้เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษมาก ยิ่งขึ้นในรุ่นนี้สุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตทุกท่านนะครับ ร่วมติดตามไปกับผมนะฮะในครั้งต่อๆไปนะครับ เราจะมีอะไรพิเศษ ต่างๆก็จะค่อยๆนำมาลงให้ ทุกท่านทราบนะครับใน คราวต่อๆไปของวัตถุมงคลรุ่นนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ พ่อให้รวยวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ของ บรมครูตาขุนโหนพญาชิงชัยองค์พ่อจตุคาม จากหมึกท่าพระจันทร์และทีมงานนะครับสวัสดีครับ